เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับใน part ของเครื่องมือวัดความดันนะครับ ข้อนี้เป็นหลอดแก้วรูปตัวยูนะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับหลอดแก้วรูปตัวยู หลอดแก้วรูปตัวยูขาข้างหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัดโตเป็น สอง เท่าของขาอีกข้างหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามีข้างเล็กกับข้างใหญ่นะครับ เดิมมีน้ำอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของขาหลอด ครั้งหลังเติมน้ำมันลงไปในขาหลอดข้างเล็กจนเต็ม โดยลำน้ำมันสูง สิบเซนติเมตรคำถามคือระดับน้ำในหลอดอีกข้างจะสูงจากระดับ เดิมกี่เซนติเมตรนะครับ ซึ่งหมายถึง ในข้างที่เป็นข้างขาที่โตกว่านะครับ ระดับน้ำจะอยู่สูงกว่าระดับเดิม ระดับเดิมก็คือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นระดับอ้างอิงแรกนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูหลักการนะครับ โดยหลักการก็คือถ้าหากว่าสิ่งที่เติมลงมาเป็นน้ำด้วยกัน ระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเท่าๆกันทั้งสองข้าง แต่บังเอิญว่านะครับสิ่งที่เติมลงมาเป็นน้ำมัน เพราะฉะนั้นน้ำมันไม่รวมกับน้ำจึงกดทับให้น้ำด้านฝั่งที่มีพื้นที่หน้าตัด A ต่ำลง แล้วด้านที่มีพื้นที่หน้าตัด สอง เอ นั้นสูงขึ้นนะครับ เทียบกับระดับอ้างอิงเดิมก็คือระดับน้ำ ก่อนเติมน้ำมันนะครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่านะครับ น้ำที่ต่ำลง ระดับน้ำที่ต่ำลงอยู่ตรงนี้นะครับ กับระดับน้ำที่สูงขึ้นตรงนี้เมื่อเทียบกับระดับเดิมแล้วนะครับ เราจะพบว่า กำหนดตัวแปรเป็น y กับ x นั่นหมายความว่าระดับน้ำที่ต่ำลงกับระดับน้ำที่สูงขึ้นนั้นไม่เท่ากัน เหตุผลที่มันไม่เท่ากันก็เพราะว่าพื้นที่หน้าตัดของขาหลอดนั้นมันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนครับ ก่อนที่เราจะมาแก้โจทย์ปัญหานะครับ เราจะมาดูคำถามก่อนนะครับ ในคำถามนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือถ้าเทียบกับรูปแล้วเราจะพบว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือถามว่า x ที่โจทย์ถามหานั้นมีค่าเท่าไหร่ เพราะว่า x คือระดับ ที่น้ำสูงขึ้นเมื่อเทียบกับระดับเดิมนะครับ ทีนี้เราจะพบว่า เราต้องหาความสัมพันธ์จากรูปนี้ก่อนนะครับ ในความสัมพันธ์เราจะพบว่านะครับ ถ้าเราเอา x รวมกับ y ความยาวของ x กับ y รวมกันแล้วจะเท่ากับ เอช หนึ่ง เราเขียนกำหนดเป็นความสัมพันธ์เพื่อที่จะแก้โจทย์ปัญหาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x บวก y จะเท่ากับ เอช หนึ่ง มองเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนครับ เราก็จะพบว่าสิ่งที่มีผลทำให้น้ำสองข้างนั้น ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นไม่เท่ากันก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ซึ่งจากความรู้เราจะพบว่า โดยปริมาตรแล้วนะครับ ปริมาตรน้ำที่ลดลงกับปริมาตรน้ำที่เพิ่มขึ้นนะเท่ากัน แต่ว่าความลึกของน้ำที่มันเพิ่มขึ้นลดลง มันไม่เท่ากันเนื่องจากพื้นที่หน้าตัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาหลักการนี้นะครับ มาคิดต่อนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ พื้นที่ด้าน สอง เอ นะครับ พื้นที่ด้าน สอง เอ คิดจาก สอง เอ คูณกับความลึกก็คือ x จะเท่ากับปริมาตรด้านพื้นที่ A นะครับ พื้นที่ A เราจะใช้คูณกับ y นะครับ ตรงนี้ก็คือ สอง เอ คูณ x คือปริมาตรด้าน ขาใหญ่นะครับ a คูณ y คือปริมาตรด้านเล็กตรงนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่า เราสามารถที่จะตัด a ได้นะครับ พอตัด a ได้แล้วเราจะพบว่านะครับ ด้านนี้จะกลายเป็น สองเอ็กซ์ เท่ากับ y ความหมายก็คือว่าถ้าหากว่าน้ำด้านขาเล็กลดต่ำลงหนึ่งเซนด้านนี้จะเพิ่มขึ้นแค่ครึ่งเซนเพราะว่า x สองครั้งจึงจะเท่ากับ y หนึ่งครั้งเห็นไหมครับตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการที่สองขึ้นมาก็คือสมการ สองเอ็กซ์ เท่ากับ y นะครับตอนนี้นะครับในการแก้โจทย์ปัญหาเราจำเป็นจะต้อง กำหนดให้มีตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวนะครับตอนนี้เราพบว่าตัวแปรในสมการที่หนึ่งของเรามีทั้ง x มีทั้ง x y แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับทีนี้ตัวแปรมีตั้งสามตัวนะครับทีนี้สิ่งที่ตัวตัวที่เราจะสามารถกำจัดได้ก็คือตัวแปร y นะครับสังเกตว่าเราพบว่าตัว y ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สองเอ็กซ์ เราเอาไปแทนค่าเลยครับเราก็จะเอาสองแทนในหนึ่งนะครับสองแทนในหนึ่งเราจะได้ว่า x บวก สองเอ็กซ์ จะเท่ากับ เอช หนึ่ง รวมกันแล้วจะได้เป็น สามเอ็กซ์ เท่ากับ เอช หนึ่ง เพราะฉะนั้น x จะมีค่า เอช หนึ่ง ส่วนสามนะครับนี่คือสมการที่สามนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเรารู้ว่า เอช หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่เราจะรู้ได้ทันทีว่าระยะ x ที่เราต้องการอยากจะรู้นั้น เป็นคำตอบเท่าไหร่นะครับอ่าทีนี้นะครับนักเรียนครับการที่เราจะหาค่า เอช หนึ่ง ได้เราต้องอาศัยหลักการของหลอดแมนอมิเตอร์นั่นก็คือ ในระดับความลึกเดียวกัน นะครับความดันจะเท่ากันเพราะฉะนั้นความดันจุดสองจุดนี้จะมีค่าเท่ากันเนื่องจากว่ามันอยู่ในความลึกเท่ากันเราจะเปลี่ยนระดับอ้างอิงใหม่เพื่อที่จะหาค่า เอช หนึ่ง นะครับ จัดการกันเลยครับ จะเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเราก็จะได้ว่านะครับตามหลักนะครับเราก็จะได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า พี หนึ่ง จะเท่ากับ พี สอง นะครับ พี หนึ่ง ก็คือเป็น โร หนึ่ง G แล้วก็ เอช หนึ่ง จะเท่ากับ พี สอง ก็คือ โร สอง G เอช สอง สังเกตว่า G กับ G เหมือนกันตัดกันไปนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์นะครับเราจะเห็นว่าในด้านของโรหนึ่ง ความหนาแน่นของสารที่หนึ่งก็คือความหนาแน่นของสารตัวนี้นะครับก็คือน้ำนะครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่นของน้ำก็คือสิบกำลังสาม เอช หนึ่ง คือสิ่งที่เราต้องการหาเขียน เอช หนึ่ง ไว้โรสองก็คือโรของน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง คูณกับ เอช สอง ที่โจทย์ให้มาก็คือเท่ากับสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้น เจ็ดจุดสอง ตัวนี้ก็ต้องคูณกับ คูณสิบกำลังสามก่อนนะครับแล้วก็คูณ เอช สอง ก็คือสิบนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง คูณสิบกำลังสามคือค่าความหนาแน่นของน้ำมันนั่นเองจากนั้นนะครับนักเรียนครับ เราก็จะตัดสิบกำลังสามไปเพราะฉะนั้นเราคำนวณได้เลยเราจะพบว่า เอช หนึ่ง อ้าวคนละสีแล้ว เอช หนึ่ง ที่เราต้องการอยากจะรู้มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ถ้าหากว่าโจทย์ข้อนี้ถามว่าระดับของผิวน้ำด้านขาเล็กกับขาใหญ่ต่างกันเท่าไหร่เราตอบได้เลยว่าคือ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ก็คือกาไปเลยก็คือข้ององูนะครับ แต่บังเอิญว่าข้อนี้โจทย์ถามว่าระดับ x ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราจะเอา เอช หนึ่ง ที่ได้ไปแทนในสมการที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนลงไปเลยครับ เราจะแทนลงในสมการที่สามนะครับ จากที่เราได้มาก็คือ x เท่ากับ เอช หนึ่ง ก็คือ เจ็ดจุดสอง หารด้วย สาม หารเสร็จแล้วเราจะได้เท่ากับ สองจุดสี่ เซนติเมตร ซึ่งตรงกับตัวเลือกข้อที่สอง เอ้ย ข้อขอไข่ครับ